สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรุ่นตัวของ Samsung ไฟแนนซ์ Plus ที่สามารถที่จะ ผ่อนร่วมกับตัวของ Smart Watch และ Galaxy บัตร ได้ด้วยนะครับ ผมก็จะมีตัวของ Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสี่ นะครับ แล้วก็จะเป็น เอส ยี่สิบสาม Ultra ห้า Series โฟร์ Series นะครับ ที่สามารถนำตัวของนาฬิกามา match กันและผ่อนร่วมกันได้นะครับ ใครที่สนใจนะครับมาที่ช็อป Samsung โรบินสันปราจีนได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวของ Smart Watch นะครับ บวกกับตัวของ เอส ยี่สิบสาม หรือ Galaxy บัตรนะครับ บวกกับ เอส ยี่สิบสาม หรือ เอ ห้าสิบสี่ นะครับ เลือกรุ่นแล้วก็จับคู่กันนะครับ สามารถผ่อนร่วมกันได้นะครับ ตรงนี้นะครับใครที่สนใจหรือว่าหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็แล้วแต่นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้เลยใต้คลิปนี้ ยังไงชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่อง Smart GC เอาไว้ด้วยนะครับ เราสามารถที่จะ พูดคุยติดต่อสอบถาม หรือข้อสงสัยอะไรก็แล้ว แต่สามารถติดต่อได้ที่ช่องนี้ได้เลยนะครับ ผมกับ Samsung Galaxy นะครับใครที่สนใจก็ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ในการผ่อนครั้งนี้เนาะ